ถ้าไม่มีฟาร์มเองก็จะเปิดร้านพวกนี้ลำบาก คือมันไม่
ในจานเดียว
อันนี้น้ำซีอิ๊วนะคะ
เป็นความภาคภูมิใจของคนเลี้ยงไก่เบตง เพราะว่าไก่เบตงเนี่ยเป็น อาหารที่มีชื่อของเบตง แล้วก็ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ที่ที่ เขาขึ้นโต๊ะเลี้ยง ผู้นำเอเปก ครั้งก่อนก็มีเคยมีเคยมีมาก็เลี้ยงผู้นำอาเซียน แล้วก็เลี้ยงคณะรัฐมนตรีที่สโมสรทหารบก แล้วก็ทุกครั้งที่มีการเลี้ยงระดับ ชาติระดับประเทศเนี่ยก็นึกถึงไก่เบตงเป็นเป็นอย่างแรก ซึ่งคนเบตงก็มีความภาคภูมิใจมากที่เลี้ยงไก่เบตง เพราะว่าไก่เบตงเนี่ยถิ่นกำเนิดเกิดมาจากเบตง ซึ่งตอนนี้พวกเราก็ มีกลุ่มไก่เบตงก็ และรัฐบาลก็ส่งเสริมให้มีการเลี้ยง แล้วก็ต่อไปคิดว่าไก่เบตงเนี่ยก็สามารถต่อยอดไปได้ไกล จากการที่ เลี้ยงผู้นำ ระดับอาเซียนและผู้นำเอเปกเนี่ยก็ สามารถต่อยอดไก่และก็ เพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรเป็นอย่างมากครับ
ก็ในส่วนนี้ก็น่าจะสร้างชื่อเสียงเรื่องไก่เบตงเพิ่มมากขึ้นครับ แล้วก็ เพราะตอนนี้เริ่มเริ่มมีลูกค้าทักเข้ามาเยอะอยู่ครับ
อืม
นักท่องเที่ยวน่าจะเพิ่มมากขึ้นครับ เพราะว่าโดย ที่ผ่านมา หลังจากเปิดประเทศนี้ก็นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากครับ
อืม
ตอนนี้ ก็ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ผมว่าน่าจะเพิ่มมากขึ้นอีกครับ
อืม
สำหรับผู้ประกอบการรายใหม่นี่ผมแนะนำให้ทำแบบพอเพียงดีที่สุดครับ
อืม
คือเราทำ ขยายตามกำลังที่เราเรามีแล้วก็มีตลาดแล้วเราค่อยขยายขึ้นมาครับ ผมก็ทำมาเป็นเป็นลักษณะวิธี
อืม
วิถีพอเพียงโดยเฉพาะครับ
อืมค่ะ
ถึงถึง ถึงก้าวมาถึงจุดนี้ได้
ค่ะอืม
ถ้าเกิดว่าใจร้อนเกินไม่ได้ศึกษาให้ดี เสี่ยงลบการกับการลงทุนมากครับ
อืมค่ะ